EDUCA พา LEARN ใน episode นี้จะพาทุกคนไปเรียนรู้เทคนิคการสอน การอ่านออกเสียงในภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก จะมีวิธีอย่างไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ Phonics เป็นวิธีการสอนที่จะทำให้เด็กๆ ได้รู้เกี่ยวกับการอ่านและการออกเสียงในภาษาอังกฤษ จากสิ่งที่พวกเขาเห็นหรือได้ยิน ผ่านหลักการของการผสมคำหรือการออกเสียงในภาษา ซึ่งหากเด็กๆ ได้เรียนรู้และเข้าใจในหลักการ Phonics นี้ ก็จะช่วยทำให้พวกเขาสามารถอ่านและออกเสียงคำในภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายดาย โดยในวิดีโอนี้คุณครูได้เริ่มสอนให้เด็กๆ ได้เรียนรู้หลักการ Phonics กันตั้งแต่ชั้น Key Stage วัน หรือเทียบได้กับประมาณชั้นประถมศึกษาตอนต้นของประเทศไทยค่ะ ซึ่งวิธีการสอนของคุณครูในโรงเรียนนี้ก็คือ แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆ ตามความสามารถของแต่ละคน แยกกันตามระดับความรู้ความสามารถในเรื่องของการอ่านออกเสียงคำในภาษาอังกฤษ โดยเทคนิคที่ครูสอนเพื่อให้เด็กๆ สามารถจดจำหลักการออกเสียงคำต่างๆ ได้นั้น คุณครูจะเน้นไปที่การสอนแบบ Active ผสมผสานกับการใช้บริบทเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวพวกเขา มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน หรือใช้เสียงประกอบกับท่าทาง เพื่อให้เด็กๆ สามารถจำหลักการผสมอักษรหรือคำ ผ่านการเชื่อมโยงกับสิ่งรอบๆตัวที่ครูได้นำมาประกอบเป็นเรื่องราวต่างๆ เมื่อเรียนรู้แล้ว ก็จะทบทวนความรู้นั้นโดยการเล่นเกม ซึ่งเกมที่คุณครูได้นำมาใช้นั้น จะเป็นเกมที่ให้เด็กแต่ละคน รับบัตรคำศัพท์คนละใบ และจะต้องเก็บเป็นความลับ แต่จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ได้คำศัพท์คำเดียวกัน และเมื่อครูออกเสียงคำศัพท์คำไหน นักเรียนคนที่ได้คำศัพท์คำนั้น จะต้องลุกขึ้นยืนและวิ่งสลับที่นั่งกัน วนไปอย่างนี้จนครบ อีกเกมหนึ่งที่คุณครูได้นำมาใช้ทบทวนบทเรียนนั้นก็คือ เกมบิงโก โดยที่เด็กๆจะได้รับกระดานบิงโกที่มีคำศัพท์อยู่ ซึ่งครูจะเลือกคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับบทเรียน และอยู่ในระดับที่เด็กจะสามารถประยุกต์ออกเสียงได้ มาวางคละไว้บนกระดานบิงโกของแต่ละคน หลังจากนั้นครูจะออกเสียงคำศัพท์แต่ละคำ เด็กคนไหนที่ได้คำศัพท์เรียงเป็นแถวก่อน คนนั้นก็คือผู้ชนะเกมบิงโก ซึ่งข้อดีของเกมเหล่านี้ก็คือการที่เด็กๆจะได้ขยับร่างกาย และฝึกสมาธิไปพร้อมๆกับการทบทวนคำศัพท์ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดความท้าทายและสนุกไปกับบทเรียน ซึ่งเป้าหมายหลักง่ายๆของการสอนหลัก Phonics นี้ก็คือ การที่นักเรียนสามารถอ่าน หรือออกเสียงคำศัพท์ต่างๆในภาษาอังกฤษได้ด้วยตนเอง จากสิ่งที่ได้เรียนรู้มา โดยครูควรที่จะเน้นไปที่กิจกรรม การเรียนรู้ที่มีชีวิตชีวาและน่าตื่นเต้นอยู่เสมอ เพราะหากว่านักเรียนจำหลักการของ Phonics ได้แล้วนั้น การอ่านหรือการเขียนในภาษาอังกฤษ ก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาอีกต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน EDUCA พา LEaRN ด้วยนะคะ แล้วพบกันตอนหน้าค่ะ